นำจองกินพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มีเซฟโอ้เซฟจังมาแต่ซัดรับันพี่น้องมาเห็นื้อนี้คือเป็นโมน้องนิวเองนี่พี่น้องเอ้ยฝากไปกดไลค์ติดตามเพิ่นเด้อร์สองมิน่ามิน่าสไปซี่เด้อพี่น้องเด้อไปเบิ่งเลยว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแไงไปพี่น้องดบอไปเบิ่งคั่นเตอร์เจะเฮ็ดหลายของจองเออแล้วมิน่าเฮ็ดหยังนี่สบายดีพ่อแม่พี่น้องวันนี้บ่ได้ยินเด้อบักเจ้าให้กินเออ เฮ็ดยูของเอลิ้งนะพี่น้องแอนยูของพักก็หงหงนิ่งๆนะพี่นอพี่น้องต้มหอยตานี้ขั้นตอนห้ากับตมหอยก่อนให้มันสุกก่อนพี่น้อเขาจึงมาเฮ็ดอันนี้กระพักที่ห้าสีเฮ็ดหลามของจอนก็มีมะเขือมีหัวชิงคายมะทัวมะทัวอะไรกัยังเี่ยผักหอมหอมบัวหอมปอกมะแขงนะพี่น้องมะแดงเด้อมะแขงที่ว่ามะเขือ แคมเรื่องว่ามะเขือเขื่อนยังผูกเขื่อนผกอือบอรงหูคือกันเ้าเอินยังได้เอินไม่คือกันเนาะเดี๋ยวนี่ถ้าก็นั่งทาให้เส้นหมากจองก็บิ้งมากหมากจองค่ะหมากจองยี่ห้อเซนี่คืเอเพื่อพี่หมากจองยี่ห้อเซแล้วเออแต่ร้ายอยู่เนาะข้ามที่ด่วนอย่านี้เห็นบ่เออคากีเนอข้านังแล้วข้านังทาเตยห้อยซุกพี่น้องเออยเฮ็ดเตยฮ้อยดีหละพี่น้องเอยอเย,ออยมันเกิบมกผูกซ้ำเงินเงินพี่น้องเออย พอยูค่ะอบอุ่นดีพี่น้องพ้องฮคังไย่ายู่ส่คมนุหสบ้มอกกัยุ่งยากอยู่บ่ยากอยู่ยากี่น้อสาวัลวันเด้พี่น้องเด้อโบโสดทั้งงามทั้งเก่งเป็นลูกไผ่สลวันเด้พี่น้องเด้อ เป็นลูกไผ่สารวันได้เดี๋ยวสีไฮเฟดเด้อเออพ่อเป็นลูกเคยลูกเคยสารวันเด้อจะไผ่ไทยไต้เออเคยไทยไต้กินเด้ออ่าจะไฮฝากซองเออเป็นฝากอีนั่งก็โซเชียลเฟซบุ๊กเด้อะสิเอาใส่ไว้ในข้างขางนี่ได้พี่น้องเด้อเปจิตตามเป็นงูได้เฟรได้เด้อนี่หอยห้างตอนนี้ก็เป็นดอกอะมีนาทีลางพักไฮแล้ว ก็อกันสะไล่หนี่แต่อ่าเป็นคุณยายเห็ดในกกินโมได้สูเห็ดเองใะพี่น้องน,นี่ดอันนี้มูมูคนยากอันนี้ก็ยางน้าก็เลยแบบชวนกันมาเห็ดยนนี่ห้องเอลิงนี่อนเท่ากับล่างทามาแก้มักจองแก้มักจองพี่น้องแก้มักจองออกจากเม็ดมันนี่จองอ่ะตอนมันยังบพรหันใครอะไมันเป็นเม็ดในน้อยได้ยังจะเอาไปเป็นเม็ดใน้อยเนาะอินเจริ่งเอาไปแก้ใคร ข้าวเป็นอะไรเราเด็ดใม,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 น,กกมนี่เนาะนกระดับในกระดับมนนี่าทานตับปรมานี้กินัากได้ี่เาะินใะทิกะาษน้าตาเลย้งีกระเ้เ็นำนึงเลยน่ผมกินเกินเนาะ่าเ่อไปมมินซื้อปาเซมอนนี่เลก็เลยแบบเออแ่ป้าลาทำยูฮะขุดอุตปลาทยูเนมาเลยนี่ทานผู้สิบนี่กำลังใจให้าะกระเหลืเทียนมาหม่ไม่รานงซื้ออ้ากระงยออเอาต่ตสินปลาเนาะ ได้แล้วได้แล้วได้แล้อันต่อไปในข้าวซอยผักบัวเอ้ยซอยซอยมักจูว่อู้มีพี่น้องมีไ,ได้เราจะไปตัดเอาบ่าันนี้ฮะทำเหมจะลองสถานทีเดีกัดใจมีดบ่เข้า <c oughs> มันจึงมีแนวว่ของเราป็นพเพงนดะเปิดเพงดังม,ม่ค่คนทยที่เน,นี่มีทากับแบบาแาหาสปอนเซอร์เด้อเ็นยาสดเห็นเด สวยบบาบางยามันออกเธวมันบางมุนอันนี้ม oh, ุนก่อนมาผีมาผีสางซางไทยขันตอนการตำปลาได้น้องนีสบุตเอนามาเกิเย้ด้ลก็มีกระเย็ซีนป้าแหลวเ่ยก็เอามะเขือโลก ัวตำไปมันมุนเนาะพี่นอ้องขายคือขะาปนปลาเนี่ เนี่ยตองมีมิลล์หะให้เนี่ยตองนี่จะก้นนี่ก้นมันจะออกมาพี่นี่ค่อยไดเดอร์นี่ได้พี่น้องเมกเกิลเมกเกิลอ้าวใส่เลยนี่จีโดะมึงจ้บอกมันนี้มันสีโดะพักอ้าวยาหมันยาหมันยืนตันต่อไปยังมันนี้ สีตะวันมาเขือนี่สอยบางเลยคือสีดำสดยนั่นเป็นขุน ด่อนได้น่เดียวกันมางเ็นเาขุดวนียวเรียบระเบ้มเืออะไรอากระโดดมากคนดจักรไทยคลิปโต้บนี้จงกุ้งคายเออเอาฮน่าพี่น้องมังกรห้า ทาเครื่องยังบุคคลพี่น้องเอ,อ้ยกำลังยางไปเอาหัวสิงไข่พี่น้องนี่เอาอยู่สวนอยู่ห้องพักนี่เลยพี่น้องเอ,อ้ยวิวว่าห้องพักไหนมีสวนพักไหนเนาะเด็กเนาะสวนพักกี่ห้องพักนี่มีหลายอย่างเด้พี่น้องเอ,อ้ยเอาเสิขอมาเอาหัวสิงไข่เอาก่อได้ดี

จองานอกนี่กระดังไซผสมยังเนี่ยนี่ผสมเนี่ยปนปลามีปลาปนปลาปนป่าแ้ปนปลานีมีอ่ามะเพ็ดพงขขาครัวาคั่วแล้วก็มาเซ็ปมีปลาน้าเด้อแล้วก็ปลาแดงปลาแดงปลาแดงเกือบแปลงง้วแอล้วเอร่าเอ่ารยเะเอออรคะเอออร่อเปะเ ผส,เสม,เมเขนะนะ้านเลยอะไรดิเมื่อจ้กินพักพอดีเลยนี่คนเห็นตัวตาแสบขนาดคเนะไป็นตาแสบทุกคนเลยเนาะจิ้มดมยังไง ุ้งเลย่ะคุณเบิร์บพอ,อยังกับกุ้งตามเจ้ยม,มาร์กลยเด้วยเซเป็ดอีกมากเพ็ตกับเซเป็ดเนาะใครเขาขัวได้พี่น้อยด้วย,ยก็บิดเพื่อนเป็นน้ำกาน้ำ ซาลาวันมาเห็ดในสกินถึงหองเลยวันนี้แสบแสบแสบสิบแล้วนิ <laughs> ่ง <laughs> ไปวันนี้สิบแล้วก็สิบอีกั่ไปนี่เนาะปีนซับนี่จวนมักเจองแลาวทานกุ้งซิบคนงามอยู่นี่เดลยจะคล้องของอันน้อยนึงจะคล้อง <laughs> ของอยิ้มแต่งหน้าคนยิ้ม่สามารถเ,เไปิดเผยใบหน้าได้แต่งหน้าแล้วก็จะให้เพิ่นเบิ่งจึงให้เห็นเพิ่น กินยังไปไหน,น่อยอก,ก,กินยังผัดกระเพรากระเพราอ่าก็อน้ทาเขาซุกก่อนกินก่อนเด้อลนี่นี่มะขี่ขงงมมยงอะใ้ไ้เาใ่เอยก,ปเปอเกินไหมเบิ้งตองนี้กล่องยาอะไรกไรจายีมือซาละวันเนี่ย ข้าวแกอืมใบตองเห็ดน้ำพรกดีค่ะ